นะครับมาแนะนำตัวเองนะ ได้มอบบัตรแนะนำตัวเองให้ กับพี่น้องของเรานะ รวมทั้งหลวงพี่ด้วย ก็ประมาณสักสิบกว่าใบ มันหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปที่ร้าน โอเคก็ปี้ของเจริญนะนัดไว้ นะ อ่า แต่มาเจอน้องสนธยาเนี่ยน้องสนเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะอยู่ คนละจังหวัด นะคือมวกเหล็กเนี่ยตำบล ตำบลมวกเหล็กตำบลมิตรภาพตำบลพญาเย็นนี่จะเชื่อมโยงติดติดกันเลย แยกไม่ออก นะ แล้วก็ จะมาค้ามาขายมาใช้ชีวิตอยู่แต่ทะเบียนบ้าน ก็ไม่ได้อยู่ที่มวกเหล็ก แต่สนธยา น้องสนเราบอกว่า เป็นกำลังใจให้อ่า คือฟังแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะครับชื่นใจ อ่า ได้แล้วครับปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ยี่สิบบาท สแกนเนี่ย เพราะว่า ต้องไปที่ธนาคารนะครับ เมื่อน้องสนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ก็ขอ cover เพลง สั้นๆ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน มอบชีวิต เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้า ทานทน <laughs> ประมาณนี้ครับ ให้ติดตามไปที่ เฟซบุ๊ก Cherdchai Klangsatorn นะ เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวตัวหนังสือก็จะขึ้นที่ TikTok นะครับอ่า เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดเพิ่งเพิ่งจะปิดไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่นี้ เพื่อที่จะบันทึกวิดีโอ นะเอาขึ้น TikTok อ่าเดี๋ยวต้อง เดินทางไป เอาบัตรแนะนำตัวก่อน นะแล้วก็ไปกดตังกดอะไรให้เรียบร้อย นะ อาจจะต้องเข้ากรุงเทพ นะครับไม่รู้จะทันรถไฟ แก่งคอย นะแก่งคอย กรุงเทพ เที่ยวแปดโมง สี่สิบห้าหรือเปล่านะ อ่า แล้วรถจากเจ็ดสาวน้อยสองแถวมานะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน สามสิบนาที เดี๋ยวขอเอาบัตรแนะนำตัวไปเก็บซะก่อนนะครับ ไปเก็บซะก่อน โอเค ดูไลฟ์สดนะครับดูบรรยากาศของการ แนะนำตัวเองนะครับในช่วงเวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับติดตามนะครับท่านครับ ที่นี่ตลาดพงสว่างมวกเหล็กนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาขณะนี้ก็ เจ็ดโมง ยี่สิบเก้า นาทีแล้วครับ โอเคนะครับ